เอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเช่นเคยครับหลังจากผมห่างหายไปนาน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HALIDAY นะครับ วันนี้ก็มีรถรุ่นหนึ่งเนาะที่ตอนนี้เป็นกระแสนิยมมากในโลกโซเชียลแล้วก็ในตอนนี้นะ ซึ่งมันเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นี้เองนะครับ นั่นก็คือเจ้า GPX DRONE นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สกูตเตอร์ใหม่เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อย่างในคลิปที่ผมนำให้คุณดูตอนนี้เลยนะครับ เจ้าโดรนเนี่ยถูกนำมาวางขาย ผมว่ามันน่าจะทำมาแข่งกับเจ้า พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็น แม็กซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะ ปัจจุบันนะครับของเจ้าโดรนที่วางขายในท้องตลาดนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และถ้าคุณจองตอนนี้นะผ่านระบบออนไลน์ คุณจะได้ส่วนลดด้วย สามพัน บาท เพราะฉะนั้นราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน ถ้วนๆนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นรถสกูตเตอร์พรีเมียมที่ราคาถูกมาก ถูกกว่าเจ้า พี ซี เอ็กซ์ หรือว่า เอ็น แม็กซ์ ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่ามันมีออปชันอะไรที่มันน่าสนใจ แล้วมีอะไรที่คุณน่าจะจับตามองกับเจ้ารถรุ่นนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มมาที่จุดแรกกันเลยดีกว่านะครับ GPX DRONE นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เปิดตัวมาในแบรนด์ของทาง GPX ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ GPX เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตรถ Demon แล้วก็ จี อาร์ สองร้อย รถที่มีหลายรุ่นเหมือนกันในประเทศไทยนะครับ เป็นแบรนด์คนไทย ซึ่งพอพูดถึงว่าแบรนด์คนไทยบางคนอาจจะอะสตันนะว่า เพราะว่าเออแบรนด์ไทยมันจะดีจริงหรอ เพราะว่ารถในแบรนด์คนไทยหลายๆหลายๆตัวเนี่ย เจ้า GPX เนี่ยถูกดูถูกเหยียดหยามมาเยอะเหมือนกันนะว่าถ้าจะออก GPX เนี่ยตั้งแต่ผมขับรถมาอะไรเงี้ย คือต้องซื้อสองคัน เพราะว่าคันหนึ่งไว้ขับ คันหนึ่งไว้เป็นอะไหล่นะครับ ในชื่อด้านแย่ของ GPX ก็มี แต่ด้านดีก็มีนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมตัดสินใจแล้วก็ชื่นชมรถรุ่นนี้ เพราะว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ย้ำว่าเครื่องยนต์เนี่ย เขาได้ทำการจับมือกับทางแบรนด์ค่ายใหญ่ของอ่าต่างประเทศนะคือ เอส วาย เอ็ม นะ แบรนด์ที่ร่วมพัฒนารถรุ่นนี้กันง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเป็นเรื่องการออกแบบเนี่ย GPX เป็นคนออกแบบครับ แต่เรื่องเครื่องยนต์ เอส วาย เอ็ม เป็นคนจัดหามาให้แล้วก็ร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นแบรนด์ระดับโลกเนี้ยเราไว้ใจได้ เครื่องไม่ใช่ของ GPX นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเป็นของแบรนด์ เอส วาย เอ็ม ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ล่าสุด GPX ได้เปิดตัวโดรนออกมาอย่างเป็นทางการนะ เป็นที่แรกของโลกในการ live stream นะ ซึ่งผมก็ดูอยู่เหมือนกัน แล้วก็สวยงามมากนะ แบรนด์รถรุ่นนี้ โอเค เรามาดูออปชันของเครื่องยนต์แบรนด์ เอส วาย เอ็ม นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ กับสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ให้มั่นใจได้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีของทางแบรนด์ เอส วาย เอ็ม นะ แบรนด์ดังระดับโลก ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการขายรถแนว automatic มา หกสิบ ปี ถ้าใครไม่รู้จักแบรนด์นี้แนะนำว่าไป search ดูใน Google นะ แบรนด์ เอส วาย เอ็ม นะ ว่ามันดังแล้วก็มีคนใช้งานเยอะแค่ไหนเนาะ แล้วตอนนี้ทั้งสองรุ่นสองแบรนด์เนี่ยได้มาจับมาจับมือพัฒนาการรุ่นนี้เพื่อให้ได้ซึ่งความโดดเด่นของเครื่องยนต์ และพละกำลังในการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ พอเพื่อนได้ดูรูปที่ผมนำให้ดูหรือว่าคลิปเนี่ยต้องเห็นเลยว่ามันสวยงามแล้วก็ ดูดีมีระดับมากเลยนะครับกับทางเจ้ารถโดรนรุ่นนี้นะครับ โอเค อีกจุดหนึ่งที่เราสะดุดตาหรือว่าชื่นชอบนะคือไฟส่องสว่างออปชันแรกที่ทำมาให้นะครับ ซึ่งรถปัจจุบันในตอนนี้นะปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปเนี่ย ทุกรุ่นแทบจะเป็นไฟ แอล อี ดี Full หน้าหลังกลางหมดแล้วนะครับ แน่นอนว่าเจ้ารถรุ่นนี้ก็ได้ Full แอล อี ดี ทั้งด้านหลังด้านหน้า แล้วก็ติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสวิตช์อยู่ด้านหน้าสีเหลืองๆที่คุณเห็นตรงประกับนั่นแหละครับ คือไฟฉุกเฉิน ส่วนด้านหน้าออกแบบมาให้มีไฟ Daylight นะครับ ที่โดดเด่นเฉพาะรูปตัวในแสในรูปลักษณ์เป็นแบบแนวตัว Y แบบกลับหัวนะ ตัว Y อย่างที่คุณเห็นนะไฟ Daylight แล้วก็ยังมีตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำแบบแยกกัน ซึ่งไฟหน้าทั้งหมดนะมีรวมกันเนี่ยสิบกว่าดวงนะเยอะมาก เป็นทั้ง ให้ความสว่างเยอะจริงๆนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ที่มีฟังก์ชันต่างๆอีกมากมายนะครับ เรือนไมล์ที่คุณเห็นในตอนนี้คือเป็นเรือนไมล์ Full Digital แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี นะครับผม ซึ่งสามารถปรับตั้งค่านาฬิกา เซตทริปการเดินทางนะครับผม ที่คุณเห็นตอนนี้คือจะมีตั้งค่านาฬิกา เซตทริปเดินทาง บอกบอกอ่าจำนวนน้ำมันนะ รอบเครื่องยนต์ ความเร็ว แล้วก็มีบอกวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งวัดโวลต์เนี่ยผมบอกว่ามันเป็นออปชันที่เขาให้มา ซึ่งก็ดีนะ เพราะว่าบางทีเราต้องไปติดกันเพิ่ม รถส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีมาให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีในระดับนึงเลย แล้วก็เบาะนั่งของเจ้าทางโดรนเนี่ยดูค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มีขนาดกว้าง สัมผัสนุ่มในดีไซน์สปอร์ตนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ แต่หมวกกันน็อกเต็มใบนะมันจะ ไม่รู้ว่าต้องแบบแนวเปิดคางหรือครึ่งใบหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าโดรนเนี่ยถูกออกแบบมาให้มีการเติมน้ำมันใต้เบาะนะครับ คุณต้องลงมาแล้วเปิดเบาะเติมเหมือนเวฟเหมือนคลิกเหมือนแอร์ล็อก เอ้แอร์ล็อกเติมไม่ได้เติมใต้เบาะสิ หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ เหมือนพวกเวฟหรือคลิกเลยนะที่คุณต้องลงจากรถแล้วก็เติมน้ำมันใต้เบาะ ซึ่งมันจะเป็นถูกมันถูกแบบว่าครหานิดนึง เพราะว่าในคู่แข่งเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ หรือ เอ็น แม็กซ์ เนี่ยเขาเติมน้ำมันตรงหว่างขานะครับ ถังมันอยู่กลางรถนะ ไม่ได้อยู่ท้ายรถ เหมือนเจ้าโดรนตัวนี้เนาะ โอเค เบรกนะ มั่นใจด้วยดิสเบรกหน้า สองร้อยหกสิบมิลลิเมตร และดิสเบรกหลัง ซี บี เอส ขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการที่ให้ดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังมาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนชื่นชอบเจ้ารถรุ่นนี้มาก เพราะว่าทั้งแบรนด์คู่แข่งเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็น แม็กซ์ เนี่ยไม่ได้ให้ดิสหน้าดิสหลังมาให้นะ ให้แค่ดิสหน้าอย่างเดียว ด้านหลังเป็น combine brake หรือว่า drum brake นั่นเอง แต่ว่าเจ้าโดรนเนี่ยให้ทั้งดิสหน้าดิสหลังมา ซึ่งเป็นออปชันที่หลายๆคนชอบ เพราะว่าดิสเบรกเนี่ยมันจะเบรกได้ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาในระบบ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส คือระบบที่คุณเบรกปุ๊บ เมื่อกำเต็มแรง ระบบจะค่อยไม่ทำให้ล้อล็อก อ่ะ พูดง่ายๆคือคุณกำแรงแค่ไหนอะล้อมันจะไม่ล็อก แต่ ซี บี เอส เนี่ย เมื่อคุณกำเบรกหน้าหรือเบรกหลังแยกกันนะครับ เมื่อกำแรงเนี่ยมันจะกระจายแรงเบรกไปให้ทั้งสองล้อให้มัน อ่า เท่าเทียมกัน ซึ่งก็ช่วยในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ควรที่จะใช้งานในความเร็วสูงๆนะครับ โช้คหน้าหลังเป็นสปริงคู่ สามารถปรับ preload ได้ สาม ระดับ โช้คหลังนะครับ ปรับ reload ได้ไอ้จับปรับ preload ได้ สาม ระดับนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ที่คุณสามารถชาร์จมือถือขนาด สอง แอมป์นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็ในเรื่องของหมวกเนี่ยที่ผมให้ดูนะใต้เบาะอย่างรูปที่ผมให้ดูนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยมันอยู่ใต้เบาะ ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในหลายๆคนที่เขาคิดจะออกรถรุ่นนี้ เพราะว่า บางคนที่ซื้อรถแนวเนี้ย Big สกูตเตอร์แบบนี้นะครับ คืออยากจะมีช่องเก็บของใหญ่ๆ เหมือน พี ซี เอ็กซ์ หรือ เอ็น แม็กซ์ ใช่ไหม แต่อย่างนี้เห็นนะครับ รถรุ่นนี้ อ่า U-Box หรือว่ากล่องเก็บของข้างล่างใต้เบาะเนี่ย สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือว่าเต็มใบแบบเปิดค้างได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใส่เต็มใบจ๋าๆ หรือใส่เต็มใบจ๋าๆได้เลยเดี๋ยวคุณก็ต้องแบบเบาะก็ต้องแบบกดลงแรงกว่าเดิมหน่อยนะ ก็คืออาจจะโดนหมวกเสียหายได้ แต่ก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะครับผม นี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า บางคนอาจจะไม่ซีเรียสเรื่องนี้ ซึ่งผมเองไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ ราคาที่มันถูก ถูกมากเนี่ย แค่เติมน้ำมันใต้เบาะ เราแค่ลงมาเปิด เปิดฝาเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ แต่ใครที่ไม่ถูกใจเรื่องนี้ก็แล้วแต่นะครับผม โอเค แล้วก็ GPX DRONE นะครับ มีให้เลือกด้วยกัน สาม ยี่ห้อ หรือว่า สาม รุ่น หรือว่า สาม เซต หรืออะไรก็ได้แต่จะเรียกนะครับ มันมี สาม รุ่นที่ออกมาด้วยกันก็คือโดรนแบบปกติ Standard แล้วก็ตัว Keyless แล้วก็ตัวสีพิเศษครับ เรามาดูราคากันดีกว่าว่าตัวธรรมดาเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวราคารุ่น Standard นะครับ ราคาแนะนำขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เก้าร้อย บาท ผมขอเตรียมกลมเป็น หก หกหมื่นหกพัน บาทนะครับผม มีให้เลือกสองสีก็คือสีแดงแล้วก็สีดำ ตัวธรรมดาจะไม่มีกุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless ก็เหมือนพวก พี ซี เอ็กซ์ ที่คุณสามารถที่จะเป็นรีโมทคอนโทรลได้ ก็คือสตาร์ทรถไม่ต้องเสียบกุญแจนั่นเอง แต่ตัวธรรมดาคุณต้องเสียบกุญแจเหมือนพวกเวฟหรือคลิกทั่วไปนะครับ แต่ข้อเสียของตัวธรรมดาเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันไม่มีแม้กระทั่งที่ปิดรูกุญแจเลยนะครับ สามารถที่จะโดนขโมยง่ายเหมือนพวกรถที่ไม่มีที่ปิดรูกุญแจพวกเวฟตัวเก่าอย่างเงี้ยที่เขาโดนขโมยกันประมาณนั้นเนาะ ส่วนตัว keyless นะครับ ราคาแนะนำขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท หรือว่าตีกลมๆก็ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท มีให้เลือกสามสีนั่นคือสีแดง สีเทา แล้วก็สีเหลืองนะครับ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยสวยเหมือน X-Max เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยผมชื่นชอบมันเป็นพิเศษมากเพราะผมชอบสีแดงอยู่แล้ว แล้วก็ตัวพิเศษนะครับ สี Midnight Blue ซึ่งจะเป็นกุญแจ keyless เหมือนกัน แต่ว่าได้สีที่พิเศษขึ้นมา ซึ่งมันจะช่วยไอ้สี Midnight Blue ที่ผมดูรีวิวมาคร่าวๆนะเขาบอกว่าเมื่อจอดในที่มืดหรือที่สว่างเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ราคาตัว Standard อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาท ตัวกุญแจ keyless หรือว่ารีโมทเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ส่วนตัวพิเศษอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาทอ่าราคาพวกนี้สามารถมีสิทธิพิเศษแถมนะครับส่วนลด สามพัน บาท เมื่อคุณจองออนไลน์นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสาม ธันวาคม หกสาม เท่านั้นจองออนไลน์ ผ่านระบบออนไลน์เพจ จี พี เอ็กซ์ Thailand เท่านั้นนะครับผม คุณไปจองคุณจะได้ส่วนลด สามพัน บาท แล้วก็ฟรีค่าจดทะเบียนบวกพรบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนลดที่คุณจะแถมให้คร่าวๆทั้งหมดส่วนลดต่างๆเนี่ยประมาณ สี่พัน บาทได้เลยนะครับ ก็คุณลองคำนวณดูว่าคุณได้เงินส่วนลด สี่พัน บาทอะลดราคาคร่าวๆประมาณ หกหมื่น ต้นๆอย่างเงี้ย แต่นี่ก็เป็นราคาที่เขาเปิดมาในออนไลน์นะครับ แต่เมื่อคุณไปซื้อตามร้านเนี่ย ข้อเสียอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้ที่หลายๆคนบ่นก็คือ dealer หรือว่าร้านค้าที่เขามาวางขายอย่างที่คุณเห็นทั่วไปตามประเทศไทยเนาะ ร้านตามข้างทางอย่างเงี้ยที่เขาจอดขายรถกันเงี้ย dealer จะบวกราคาขึ้นไปให้มันสูงประมาณนึงเลย เพื่อเขาหวังเอากำไรหรือว่าฟันกำไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้า GPX DRONE เนี่ยเป็นกระแสอย่างมากในโลกออนไลน์ หรือว่าทุกคนต้องการเนาะ เปิดตัวแค่ เจ็ด วันเนี่ยยอดจองทะลุ สามพัน คันนะครับ ถือว่าเยอะนะ แล้วก็เป็นกระแสดีมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้รถค่อนข้างจะหายากในบางจังหวัดนะครับ แล้วก็ dealer เนี่ยบวกราคากันไปประมาณ แปดพัน บาทได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะผมดูในกลุ่ม GPX DRONE Thailand นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้เผื่อใครที่อยากชอบรถรุ่นนี้เข้าไปดูในกลุ่มนะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามเขาได้นะครับ ตอนนี้รถออกมาวางจำหน่ายแล้วมีคนที่ซื้อสดแล้วก็ซื้อผ่อนด้วยกัน ผ่อนเนี่ยรวมๆราคาแล้วนะครับ เมื่อผ่อนออกมาราคาก็สูงเหมือนกัน ผมจะพยายามหาตารางผ่อนมาให้เนาะของทางร้านนะครับ ในกลุ่มมีเยอะเหมือนกันถ้าผมหาเจอนะ แล้วก็ถ้าคุณซื้อสดตามร้านเนี่ยราคาน่าจะตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะคือราคาตรงๆเลยอาจจะบวกเพิ่มประมาณพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าทางร้านเขาต้องหวังกำไรนะครับ และนี่ก็เป็น GPX DRONE ปี สองพันยี่สิบ ค่าย จี พี เอ็กซ์ นะครับที่จับมือกับทางแบรนด์ เอส วาย เอ็ม ผลิตเจ้า Premium Scooter นี้ออกมานะ บอกเลยว่าส่วนตัวผมผมชอบมันมากนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบ S-Max หรือว่า เอ็น แม็กซ์ หรือ บี ซี เอ็กซ์ อยู่แล้ว แล้วก็มีตั้งใจจะออกไอ้รถสองรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะเอามาขับทำงาน แต่เมื่อเจ้าโดรนถูกปล่อยออกมาแล้วผมชอบมันมากนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมจะคิด แต่ว่าณตอนนี้เนาะผมขอพูดในเรื่องด้านลบหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เป็นด้านลบที่แบบอยากจะมาให้คุณได้ดูกัน ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอในเจ้าโดรนนะครับ ในกลุ่มโดรนไทยแลนด์เนี่ย คันแรกคือไฟติดข้างเดียวนะครับ ไฟมันติดสองข้าง แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้มันติดข้างเดียว แล้วก็อีกหนึ่งคันคือสตาร์ทรถมาแล้วควันขโมงเลยนะครับ ควันออกจากท่อสีขาวขโมงเลย แนะนำว่าย้ำว่าเป็นรถที่เพิ่งออกมานะครับ ตอนนี้ปัญหาเจอแล้วสองคันนะครับ ซึ่งในอนาคตไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ขายมาแล้ว สามพัน คันนะ เออ แต่เจอปัญหาสองคันละ ซึ่งมันก็ดีเนาะ เพื่อเราเจอปัญหาเนี่ยจะได้นำมาแก้ไข ซึ่งผมว่าทางช่างหรือว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยน่าจะพร้อมรับอยู่แล้วแหละ อืม แต่ทางที่ดีควรไม่เจอเลยมากกว่า ไอ้เรื่องปัญหาเหล่านี้ผมยอมรับได้เพราะว่าขนาดนินจาผมเนี่ยไอ้สี่ร้อยเนี่ย สองแสนยังสาย เอ บี เอส ขาดสองรอบนะครับ ถ้าเจ้าตัวนี้จะมีปัญหาอะไรถ้ามันไม่จุกจิกมากผมก็ยอมรับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทาง GPX DRONE นะครับใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้ผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลแล้วก็ร้านแล้วก็เพจให้นะไปดูกันได้เผื่อใครชื่นชอบ ผมคิดว่าภายในปีหน้าเจ้าโดรนจะน่าจะถูกวางขาย เจ้าโดรนเนี่ยถ้าจะถูกวางขายเต็มพื้นที่ในประเทศไทยเนาะซึ่งราคาจะถูกฟันขึ้นหรือว่ายังไงมากไหมก็ลองไปศึกษาหรือว่าถามคนในกลุ่มหรือว่าที่ร้านนั้นดูนะว่าราคาจะประมาณใดเนาะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วคลิปหน้าเราจะเอาเจ้าโดรนเนี่ยไป วี เอส กับ พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ็น แม็กซ์ กันดูว่ารถ สาม รุ่นเนี้ยรุ่นไหนคุ้มสุดในเรื่องราคาฟีเจอร์ต่างๆ วันนี้ผมขออนุญาตนำเจ้าโดรนมาให้ดูตัวเดียวเพราะว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าผมพูดอะไรผิดออกไปสามารถเม้นหรือว่าทักมาใต้คลิปได้นะ ผมต้องขออภัยนะ เพราะว่าข้อมูลบางอันอาจจะยังไม่ตรงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายนะครับผม